สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมห่างหายกันไปแป๊บหนึ่งนะครับไม่สบายมา <laughs> ไม่รู้ว่าหายดีหรือยังนะครับผมก็คือรู้สึกว่าเสียงยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะแต่ก็พอพูดได้แล้วคือมันไม่เหนื่อยไม่ได้มีไข้อะไรแล้วนะครับโอเคกลับมาแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Unbox นะครับผมของเล่นเรานะครับไม่ขาดแน่นอนนะครับผมตอนนี้เรามา Unbox กันนะครับตัวนี้กล่องสวยเลยนะครับเป็นกล่องกระดาษสีดำเลยนะครับผมนะแล้วก็มี marking นะครับตัวนี้ของ Lehui นะครับผม Lehui Toys นะครับผม Lehui Toys นะครับ14บวกนะครับมีภาษาจีนอยู่ ejection model นะครับผมejection model นะครับผมตัวนี้นะครับ ข้างหลังนะครับก็มี เป็นตารางภาษาจีนไม่รู้แหละคืออะไรนะครับผมเปิดเลยนะครับตัวนี้สวยมากนะครับกล่องเป็นกล่องอันนี้ด้วยนะแบบตรงนี้เป็นแม่เหล็กอ่ะเนี่ยเปิดมาโหสวยจริงนะครับผม เห็นรูปปืนก่อนเลยตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น CP33 นะครับผมCP33 อาจจะไม่ใช่ปืนจริงเนาะแต่ว่ามันเป็นโมเดลปืนที่สวยงามดีน่าสนใจผมก็เลยเอามาดูกันนะครับเปิดมาเจอโฟมนะครับเปิดมาเจอคู่มือนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นปืนโฟมนะครับผม นะครับเผื่อใครไม่รู้จักนะครับตัวนี้เป็นปืนโฟมนะครับก็เป็นปืนพกอะยิงโฟมนะครับผมนะเป็นยิงลูก Nerf เนี่ยลูก Nerf ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับผมได้ตัวปืนมานะครับสวยงามเลยนะครับได้อันนี้เหมือนจะเป็น ดูตามรูปเลยนะนี่ตัวนี้เป็น grip หน้านะครับผม ดูตัว grip หน้าอันนี้ โอ้ล่วงอันนี้เหมือนจะเป็นปากกระบอกนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็น dot มานะครับ dot เนี่ยเหมือน dot ปืนเจลของเล่นน่ะนะมันเป็นไอเนี่ย แสงเฉยๆอ่ะเป็น mark เฉยๆไม่ได้ใช้ได้จริงนะครับ ถุงโฟมเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับแล้วก็แว่นนะครับหู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอแกะแว่นให้ดูหน่อยตัวนี้มัน ไอ้นี่จริงๆว่ะ ออกไม่ต้องแกะด้วย โห แว่นโคตรเท่เลย <laughs> โอ้แว่นเท่มากนะครับ ไม่ใช่สีขาวๆน้ำเงินน้ำเงินเหมือนแว่นของเล่นกิ๊กก๊อกอ่ะอันนี้แว่นกันแดดเลยนะ จริงใส่กันแดดได้จริงนะครับเนี่ยดูดิดูกับกล้องเนี่ยแบบมันตัดแสงไปเยอะเลยเนี่ยป่ะ แล้วเท่จัดนะครับผมเท่จัดนะครับข้างในมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับก็มีประมาณนี้ โอเค นะครับขอเก็บพวกนี้เข้าไปในกล่องก่อน ครับปิดเลยเหมือนจะไม่เห็นพวกน็อตพวกอะไรเลยนะสงสัยน่าจะประกอบได้เลยถ้าไม่เห็นพวกนี้น่าจะแสดงว่าประกอบได้เลยก็ถือว่าดีนะครับถ้าประกอบได้เลยแบบไม่ต้องไอเนี่ย ไม่ต้องมีอุปกรณ์อ่ะมันก็จะสะดวกดีนะครับจริงอันนี้ก็เป็นปืน Nerf นะครับก็เกรดของเล่นนะมันก็ไม่ได้อะไรดีมากเท่าไหร่นะครับแกะอันนี้มาดูก่อน นะครับอันนี้มันมี O-ring มาด้วยเฮ้ยเหล็กปะเนี่ยเหล็กนะครับอันนี้เหล็กนะครับ แล้วก็ มี O-ring มาให้นะครับเอาไว้รองเกลียวนะครับจะได้แบบว่านุ่มๆนะเกลียวไม่กินกันนะครับแล้วก็อันนี้ปากกระบอกปืนนะครับใส่ก่อนเลยนะครับปากกระบอกปืนนะครับใส่ก่อนเลย โชะข้างหน้าทางนี้นะครับมันเป็นปุ่มกดอ่ะเนี่ยมันเป็นปุ่มกดอย่างเงี้ย นะครับผมกดเข้าไปแล้วก็ไล่เข้าไปนี่เต็มแล้วจริงมันก็เป็น มือจับที่ ปืนพกอ่ะบางทีมันไม่ต้องจับก็ได้แล้วแต่ใครถนัดแล้วกันนะครับมันก็มีมาให้นะไอเกลียวเนี่ย อ๋อ เหมือนจะต้อง เลือกเอานะครับตัวนี้เขามีเกลียวอันนี้มาให้ มันเหมือนเป็นครอบเกลียวเฉยๆอ่ะเนี่ยเปิดมาเจอเกลียวจริงนะครับผม ตัวนี้มันเหมือนเป็นที่ครอบเกลียวมาให้ว่าเราจะใช้อะไรหรือเปล่านี่ใส่ถ้าใส่ O-ring เข้าไปเนี่ยมันก็จะอย่างนี้นะครับใส่ O-ring เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ไขไปเลยยิงไขไปเลยก็ได้แหละแต่ว่าเขาให้ O-ring มาเพื่อไม่ให้ป้องกันมันไม่ให้มัน หวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกลียวเป็นทวนเข็มด้วยนะแต่เหมือนไม่ใช่14นะครับ น่าจะ16ของ Nerf อะ16 17อะนะประมาณนี้นี่เกลียวประมาณนี้นี่เป็นไง โอ้โห ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ระบบเป็นแบบ air cocking นะครับหรือเป็นแบบ manual อ่ะยิงทีละนัดก็คือดึงข้างหลังเป็นคันลานข้างหลังเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับผมก็เหมือนปั๊มเหมือน Nerf อะครับเหมือนปืน Nerf นั่นแหละนะครับผม ปลดแม็กตรงไหนวะอ๋อปลดแม็กข้างหลังนี่โอเคนะครับนะแม็กก็สวยดีนะครับมีปากบากบุบุมาให้นะครับนิดหน่อยนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ เปิดกดแล้วไม่ไหลนะเอาไหลเว้ยไหลถ้าตรงๆก็ไหลนะครับผม ไอตัวฝาแม็กนี่มีแบบว่าเหมือนก้านรับลูกด้วยสวยดีนะครับโอเคมาลองดูกันนะครับผม มาลองดูกันนะครับตัวลูกที่เขาให้เนี่ย เป็น Nerf เลยนะครับเป็น Nerf เลยนะครับผมเป็น Nerf เลยแต่ว่ามาในกล่องมันบูบูหน่อยอะตูดมันบูบี้นิดนึงนะ แต่ว่าก็น่าจะใช้ Nerf ได้แหละนะครับผมมาลองดูกันนะครับใส่อย่างนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับกดเข้าไปนะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผม3 นัดก่อน4 นัดแล้วกันนะครับ4 นัดแล้วกันนะครับ จริงๆมันได้อีกแหละมันได้อีกไม่รู้อะเยอะนะน่าจะได้6 7 8นะไม่แน่ใจอ่ะใส่แม็กเข้าไปนะครับผมพันท้ายนะครับ ดึงออกมาได้พอดึงออกมามันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็น PDW แล้วอะเป็น SMG นะมีประทับบ่าให้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ดันสุดได้เลยมันใช้มือเดียวค่อนข้างยากแฮะไอรุ่นอย่างนี้ ปุ่มมันกดยากนะครับพับสุดก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะได้เป็นปืนพกไปเลยนะครับผมปืนพกไปเลยนะครับ มี safe ไหมไม่มี safe นะไม่มีอะไรเลยนะปุ่ม safe กูกดไม่ได้นะครับหรือได้วะก็ได้นะครับอ๋อมี safe ด้วยโอเคดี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  มี safe มี safe แต่แข็งนิดนึงเนี่ยปุ่ม safe โคตรแข็งเลย นะครับ มีอย่างอื่นไหมมีอะไรให้เล่นอีกไหม ปุ่ม safe ใช้ได้ข้างเดียวนะโอเคมาเดี๋ยวลองยิงกันดูนะครับเมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะเดี๋ยวไปเอาเป้าก่อน โอเคครับอยู่กับCP33 นะครับผมอันนี้มันไม่ใช่มีโมเดลที่เป็นปืนจริงนะอันนี้เป็นปืนของเล่นเลยนะครับผมจาก Lehui เลยนะครับของ Lehui เนี่ยคุณภาพน่าจะค่อนข้างจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองยิงกันดูนะครับ ขึ้นลำก่อนเมื่อกี้ใส่แม็กไปแล้วนี่ใส่แม็กไปแล้วนะครับผม ใส่ไป4นัดนะขึ้นลำดูนะครับ มันก็โอเคนะ ยิงไม่ออกนะครับผมยิงไม่ออก นะครับเอาใหม่สิ โอ้ออกแล้วออกแล้วโอ้แรงอยู่ลูกกระเด็นกลับมาเลย <laughs> ลูกกระเด็นกลับมาเลยนะครับโอ้เก็บลูกก่อนโอเคมาไปต่อ นะครับ หูแรงมากลูกกระเด็นกลับมาเลย เมื่อกี้ผมมี4นะปะ3แล้ว ลูกที่4จะออกไหม ออกหมดเลยนะครับ4ลูกนะครับผม ออกหมดเลย4ลูก โอเคนี่หมดแล้วนะครับผมเก็บลูกแป๊บนึง ครับยิงจริงๆแอบแรงเลยนะครับผมเดี๋ยวรีวิวตัวเต็มเดี๋ยวต้องวัดดูซะหน่อยแล้วนะครับมันยิงแบบ กระเด้งกลับมาเลยอ่ะนะครับกระเด้งกลับมาเลยลูกโฟมลูกใหญ่นะครับยังไม่ถ้าที่ดูนะมีไม่กี่ตัวที่เด้งกลับมาได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม็กได้กี่นัดแน่เดี๋ยวผมใส่แม็กให้ดูนะครับแต่ไม่ยิงนะยิงไปแล้ว2นะครับ3นะครับ4 5 6 7 7แล้วเขาให้มา10นะครับ8 7นะครับ7ดีกว่านะครับ8น่าจะอันนี้8นะครับตึงมากนะครับ7ดีกว่า7ดีกว่านะครับ7นะสรุปว่า7นะครับผมอ่ะก็เป็นสำรองไปนะครับ3นัดจริงๆตัวนี้เป็น Nerf ลูกตัดนะครับก็ลูกครึ่งอ่ะก็สามารถเอากระสุน Nerf ที่มียี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นอื่นที่มันเป็นลูกครึ่งอ่ะ ใช้ได้ก็ดูให้มันอย่าเกินแม็กก็ใส่ได้แล้วครับผมนะโอเคขอดูข้างในนิดนึงนะครับว่ามัน อ๋อ โอเคก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับเป็นลูกสูบดึงกลับมา feed เลยนะครับสวยงามดีอันนี้ เหมือนจะมีลูกเล่นอะไรตรงนี้อ่ะโอเคง้างได้นะครับเป็นที่วางแขนแบบนี้นะอย่างนี้ พันท้าย เอาไว้แบบว่าเล็งตรงกลางอย่างเงี้ยนะซึ่งผมไม่ถนัดหรอก <laughs> ปิดไว้นั่นแหละปิดไว้นะครับอ่ะโอเคนะครับเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับผมก็สวยงามดีลืมใส่ dot นะลืมใส่ dot หัวให้มาลืมได้ไงนะครับ <coughs> คลายน็อตก่อน แล้วก็ข้อไปนะครับคลายอีกหน่อยให้มันพอ โอเคเอาสักตรงนี้นะครับ ใส่คืนเข้าไป นะครับใส่เข้าไปสวยงามอยู่สวยงามอยู่แต่ dot อย่างนี้น่าจะเล็งไม่ค่อยตรงหรอกครับผมเพราะว่าปืนพกด้วยนะครับแล้วศูนย์อ่ะศูนย์ค่อนข้างห่างจากระยะห่างจากปากกระบอกปืนค่อนข้างเยอะนะครับผม deviation เยอะอยู่ ทำให้เล็งอ่ะมันไม่ตรงนะครับกระสุนมันออกต่ำกว่า dot ไงนะครับมันจูน dot ไม่ได้นะครับไหนลองแต่ลองเปิดแสงหน่อยนะดึงก้านถ่านออกมานะครับ เปิดไงเปิดข้างล่างมีไฟอันนี้ได้สีเขียวนะไฟสีเขียวนะครับผมไม่การันตีนะบางตัวอาจจะมาเป็นสีแดงนะครับไอ้ dot ของเล่นพวกเนี้ยมันมีสีเขียวกับสีแดงอ่ะนะครับผมก็แล้วแต่รุ่นใครได้มาแล้วกันนะครับอย่าไปคาดหวังนะตัวนี้นะผมบอกว่าเอ้ยอยากได้สีเขียวว่ะ ไม่น่าได้หรอกครับมันหวังไม่ได้นะก็ พูดเตือนๆไว้ก่อนข้างบนหมุนไม่ได้นะเปิดข้างล่างตรงนี้นะเปิดข้างล่าง แต่แสงชัดอยู่นะแสงถือว่าชัดมากชัดดีในเกรดของเล่นของมันนะดีกว่าพวกปืนเจลหรือปืนตกแต่งของกองแกงที่แถมมานะครับผมไฟชัดอยู่นะครับนี่กลางวันเนี่ยเปิดไฟในห้องยังแบบว่า แสงสีเขียวชัดเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ Unbox CP33 ไปเรียบร้อยนะครับเผื่อใครสนใจนะปืนโฟมที่ไม่ใช่เป็นปืนโฟมคัดปอกอะนะครับเป็นปืนโฟมที่เป็นปืนโฟมยิงจริงๆอ่ะอันนี้เอาไปเล่นในเกม Nerf ได้เลยนะแต่ว่าแม็กมีแม็กเดียวไงนะครับก็ต้อง โหลดกันรัวๆนะครับ7นัดเองนะครับผมแต่ว่าพวกความแรงพวกลูกประสิทธิภาพแล้วก็แบบว่าความคล่องตัวเนี่ยอันใช้ในเกม Nerf ได้เลยนะครับผมแล้วก็ยิงลูก Nerf ด้วยนะครับก็น่าจะไม่ได้ผิดกติกาอะไรนะครับเรามีอุปกรณ์ตกแต่งนิดๆหน่อยๆเป็นแบบว่าเป็นปืนเสริมก็ได้เหมือนใส่เข็มขัดไว้อย่างเงี้ยถ้าเรามี Nerf ที่เป็นตัวเต็มอยู่แบบแม็ก15-20 นัดอะเราก็จะใช้ไปแล้วก็ดึงอันนี้มาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ tactical ไปอะไรอย่างงี้แต่พอแกะเกลียวนี่ออกมาแล้วก็ไม่มีที่เก็บเลยนะครับก็เลือกเอานะเก็บดีๆนะครับเดี๋ยวหายนะอ่ะคืนกระสุนก่อนนะครับผมโอเคนะครับ CP33 ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้มาจากร้านจีน นะครับใน Shopee นะครับผมมาจาก Shopee นะครับใครสนใจของเล่นแบบนี้นะครับที่มาจาก Shopee ในจีนนะรอนานนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มันเป็น pre-order นะครับมันเป็นสั่งตามออเดอร์เราอะ่ะคือพอเราสั่งไปปุ๊บเขา ก็จะไปสั่งจากโรงงานอีกทีโรงงานส่งมาจากจีนนะมันจะนานนะครับผมประมาณเดือนนึงแหละกะไว้เลยว่าทำใจไว้เลยว่าเดือนนึงนะครับผมนะก็ใครได้เร็วกว่านั้นก็ถือว่าดีใจด้วยนะครับแต่ว่าอย่าไปเสียดายนะอย่าไปแบบว่าโอ้ยสั่งแล้วสั่งนานจังเลยนะครับผม มันก็ต้องอย่างนี้แหละครับมันไม่มีร้านในไทยไงครับนะครับผมหากใครมี passion ในการทำ hobby ตัวนี้นะครับก็ สนใจเปิดร้านก็เดี๋ยวผมอุดหนุนแน่นอนนะครับผม <laughs> นะแต่ว่ามันไม่มีใครเปิดไงนะครับเราก็ต้องสั่งตรงจากโรงงานอย่างนี้แหละนะครับผม นะ โอเคนะครับประมาณนี้โอ้เก็บพอดีนะครับเก็บเข้าไปเก็บกลับไปก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับ CP33 ก็จะประมาณนี้นะครับกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้ให้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูกันด้วยนะครับผมสำหรับระบบสมาชิกก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับใครสนใจสนับสนุนนะครับก็สมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีสิทธิพิเศษอื่นๆแถมๆให้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวไหนหรือมีอยากให้ทำตัวไหนเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ดูมาก็เอามาบ้างไม่เอามาบ้างนะครับมันแล้วแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรบางทีมันซ้ำนะครับบางทีมันเป็นค่ายที่ คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็ไม่อยากแนะนำไงนะครับแต่ผมคิดว่าเอามาทำให้ดูว่ามันไม่ดีก็อาจจะดีก็ได้อะไรเงี้ยนะแต่ ก็ลองดูนะครับก็ลองเสนอกันมาดูนะครับเดี๋ยวผมดูมาให้นะครับผมแต่ก็ ไม่รับปากนะแล้วก็ไม่บอกว่าจะได้ตอนไหนด้วยนะเพราะมันก็ต้องเป็น QQ ไปนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ CP33 นะครับจาก Lehui ก็จบลงไปแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาอยู่กันใหม่กับคลิปหน้านะครับว่าเราจะเป็นปืนอะไรกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมกับ CP33 จาก Lehui ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย